เธอหยิบขี้เถ้าของพ่อมาทาแก้ม จากนั้นใช้นิ้วแตะขี้เถ้าของแม่ แล้วเกลี่ยลงบนเปลือกตา เหมือนทาอายแชโดว์เสร็จแล้วเธอก็ใช้สว่านไฟฟ้า ขันรองเท้าบูทให้แน่น และใช้ประแจโลหะปรับเอวให้กระชับ ก่อนจะสวมต่างหูพิเศษคู่หนึ่ง แล้วหยิบช่อกุหลาบไร้หนามขึ้นมาอย่างทะนุถนอม เธอค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากท่อระบายน้ำ วันนี้คือวันแต่งงานของเธอเอง แต่ทันทีที่ชาวบ้านเห็นต่างก็รีบปิดหน้าต่างด้วยความหวาดกลัว ทว่าเธอไม่ได้สนใจ เพราะนี่แหละคือสไตล์ของตระกูลแอดดัมส์อย่างแท้จริง เจ้าสาวก้าวเข้าไปในห้องจัดงานอย่างสง่างาม แต่จู่ๆโกเมสก็หน้าเสีย เขาลืมหยิบแหวนมา ทันใดนั้น สัตว์เลี้ยงแสนประหลาดของบ้าน ที่เหมือนมีชีวิตของตัวเอง ก็วิ่งนำแหวนมาส่งยังกับใช้เวทมนต์ ขณะที่บาทหลวงกำลังจะเริ่มพิธี ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกลับบุกเข้ามาพร้อมคบเพลิง ตั้งใจจะกำจัดพวกปีศาจให้สิ้นซาก โกเมสจึงรีบเร่งพิธีให้เสร็จ แต่ทางออกเดียวก็ถูกชาวบ้านปิดไว้ ไม่มีที่หลบอีกต่อไป พวกเขาจึงต้องจับอาวุธมาป้องกันตัว เพื่อปกป้องครอบครัว คุณยายยืนเป็นแนวหลังให้เวลาทุกคนหลบหนี พี่ชายแบกสมาชิกทั้งบ้านขึ้นบ่า แล้วเริ่มปีนขึ้นภูเขาสูงภายใต้แสงจันทร์ แม้จะหลุดพ้นจากอันตรายมาได้ แต่ความรู้สึกโดดเดี่ยวก็ยังคงเกาะกลุ่มพวกเขา ชาวบ้านยังคงไล่ตามและกดดันให้พวกเขาไปให้พ้น โกเมสจึงสัญญากับภรรยาว่าจะหาบ้านที่ปลอดภัยให้ได้ ระหว่างการเดินทาง ขณะที่ติงกำลังเล่นดนตรีบนรถเพื่อให้กำลังใจทุกคน ชายชุดขาวลึกลับก็ปรากฏตัวขึ้น ติงเบรกไม่ทันและชนเขาอย่างจัง พวกเขารีบลงจากรถไปดูอาการ โกเมสสังเกตจากชุดว่าชายคนนี้มีอาการทางจิต มูทิเชียก็มองเห็นป้อมปราการร้างอยู่บนยอดเขา หรือที่แห่งนี้จะเป็นบ้านใหม่ของพวกเขา แต่ทันใดนั้น ชายที่นอนนิ่งก็ฟื้นขึ้นมาอย่างประหลาด โกเมสจึงกล่าวว่าขอบใจนะเพื่อนเก่า ตั้งแต่นี้เจ้าต้องนำทางพวกเราแล้ว เขาก็กลายเป็นคนรับใช้ของครอบครัวทันที ไม่นาน พวกเขาก็มาถึงปราสาท โกเมสแก่ผนึกเปิดประตู และพบกับสถานที่ที่ทั้งน่ากลัวและน่าหลงใหล เลือดหยดลงจากผนัง บ้านแบบนี้ทำให้คนอื่นวิ่งหนี แต่สำหรับตระกูลแอดดัมส์นี่คือสวรรค์ พวกเขาจึงตัดสินใจตั้งรกรากที่อยู่ที่นี่ ไม่นานนัก พวกเขาก็มีลูกสองคนที่แปลกไม่แพ้กัน เวนส์เดย์ลูกสาวคนโตชอบนอนใต้ต้นจิลลอน หากไม่ถูกวิญญาณต้นไม้ปลุกทุกเช้า เธอคงตายไปหลายครั้งแล้ว และพักสลีย์น้องชายผู้หลงใหลการทดสอบอาวุธกับพ่อ เวนส์เดย์รักน้องมากแบบแอดดัมสไตล์นั่นคือฝังน้องทั้งเป็น พวกเขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในปราสาทอันน่าคลัวนี้ ทุกอย่างเป็นด้วยดี จนวันที่หมอกที่ปกคลุมปราสาทจางลง เผยให้เห็นเมืองเล็กๆ ที่สวยงามด้านล่าง มาโก นายหน้าอสังหาริมทรัพย์กำลังพาลูกค้ามาดูบ้าน เมื่อเปิดม่านแล้วเห็นป้อมปราการตั้งตระหง่าน ก็ถึงกับเป็นลมคาที่ เมื่อปราสาทถูกค้นพบ ตระกูลแอดดัมส์จึงตัดสินใจไปบอกชาวบ้านว่าไม่เป็นอันตราย แต่พอชาวบ้านเห็นพัชลีดื่มน้ำจากพื้นเหมือนหมา ทุกคนก็พากันหวีดร้องและหนีเตลิด ตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านก็เริ่มหวาดผวาตอบ สัตว์ประหลาดตระกูลแอดดัมส์